จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้กำไรเยอะขนาดนั้นคืออย่างที่บอกมันลงทุนเยอะดูเหมือนว่ามันจะสวยหรูเดี๋ยวขายวันละ200 300แก้วใช่ไหม
ทำไมมันไม่ได้กำไรเยอะในเมื่อเราเห็นกาแฟแก้วหนึ่งอะแก้วละ 80แก้วละ100ในใจผมคิดว่าอุ๊ยหกเลยเว้ย
อ่า
ในเมื่อผมก็เห็นว่ากาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยขายแก้วละเกือบ100
อ่า
ต้นทุนมันไม่น่าเกินไหม10 กว่า20 บาทข้าวกะเพราอ่ะยังขายแค่50 กาแฟแก้วเดียวแก้วละ100ต้นทุนมีแค่เมล็ดกาแฟนมแก้วกะเพราอ่ะโดนทั้งหมูโดนทั้งผักโดนทั้งอะไรยังขายแค่50
อ่า อ่า
บาทเอง
ค่าเมล็ดกาแฟแพงแต่ละปีราคามันขึ้นตลอด
มันจะแพงได้ไงในเมื่อผมไปกินกาแฟต่างประเทศญี่ปุ่นก็ประมาณแก้วละ120ที่สิงคโปร์ก็120ไทยก็120แต่ค่าแรงค่าครองชีพเราถูกกว่าเขาเยอะเราน่าจะได้กำไรเยอะกว่าเขา
อ่า ถ้าเอาจริงแล้วอ่ะต้นทุนค่าเมล็ดกาแฟเราจะสูงกว่าเขาเพราะเราโดนภาษีใช่ถ้าญี่ปุ่นเนี้ยเมล็ดกาแฟไม่แพงออสเตรเลียเนี่ยถูกมาก
เอาเหรอ อ๋อมันกลายเป็นว่าพอเราอยากจะได้เมล็ดกาแฟดีๆต้นทุนที่เราซื้อมามันแพงกว่าต่างประเทศ
ใช่
แต่ค่าครองชีพเราถูกกว่าต่างประเทศเราเลยต้องขายราคากาแฟเท่ากับต่างประเทศ
ใช่ ใช่
สมมุติกาแฟแก้วละ100อย่างเงี้ยต้นทุนจริงๆรวมแก้วรวมเครื่องดื่มทุกอย่างกี่บาท
ประมาณ35 บาท
โอ้
อืม
ก็ไม่ถือว่าน้อยนะก็เท่ากับอาหารเลยนะ
ใช่
ถูกปะ
ใช่แต่ว่า
อาหารก็อยู่ประมาณเนี่ย 30%
ปริมาณในการขายอ่ะมันไม่ได้เท่ากับอาหาร
ไม่เท่าได้ยังไงเพราะว่าเครื่องดื่มมันก็น่าจะขายได้เยอะ
เพราะว่าพอเปิดร้านจริงๆแล้วอ่ะ